โอ้สุกน้ำน้ำน้ำอะไรอวคืนนี้ได้กบสาวห้าตัวงานเดนี่มาปูอยู่เฮหันหาเดนอกะเค็งแต่ปูอยู่บ้านท่านน้ำโบเกิดตะกุนตายย่างสาวอยูก่กับเจ้าบูมาคายลาย เานอยจะพักเสียงเพด้คนเพราะว่ามีเสียงเพลงรบกวนเฮาโซนาโตาแล้วก็โอมาซื้อเนวกินมันนี้ก็ซื้อคือเก้าทุกคนเลยเฮาอยู่ในเมืองมีแต่ซื้อกินนั่หละบ่คือแรอยู่บะโนเฮาอันนี้จะเป็นหมูปิงมีเนื้อกินก็นจะบลลลายแล้วมีไข่ชิ้นแห้งกระเมียนปิงชิ้นหมูเนี่ที่เฮาสิเอาชิ้นแห้งพอง ເຮົາຊື້ມີຊິ້ນແຮງລະກະເຂົ້າລົມເมມດຜູ້ດີ100ບາດທຸກຄົນກິນເຂົ້າລະກະມາກົດອີກຢູ່ຮ້ອງນີ້ນາສາວພາง กดเบอร์อาการถ้าฟังโมแววนี่แหละทุกคนถ้าอาการดีขึ้นแล้วกับมือนีก้กะน่าจะได้กลับบ้านโมโกเกออ้อนะ่ะอันนั้นกะเอเว้นมือนี้ถ้าบ่ซอนะเริ่มเซื้อกันเสง าเวลาคนเจ็บเหลือตาทุกตมันจะไปตั้งหนีอตาเราเขาจะบกใหังถึงเหนีอตาเนาะแกวยางปนาะปอกลงไปหยอดเดียวพอแต่กะมียามียาทางกันทหาหนาที่ยาสรงก่องนี่ถูกคนเลยทางนา้ที่อีดกา,าที่จะสียอดให้อีกด้ย ทอดข้ามหมอหรือว่านี่ยมตื่นท้นอนโอ้คือบออ่า้่น่อนแ่ม่เ่นอนเลยีออ้่อจะเป็นรึงานได้เลียม้าวมเมอมีกับยังมีมเมิรคนหมประมาณตัวสีมุงและสีมโกดบนอีตัวนี้กะยังไม่มากเอาะ ขามือบางทีก็เก็มือตอนแรงถ้าอดน้านก็มือํำละถาฟังิือเก็บเร็วอันนี้น่จะเมนู้ใหญ่เจดีเพิ่นมาแจกเพิ่นวานเป็นวันเกิดเพิ่นทุกคนผู้่ยญ่เจดีเพิ่นกันเลยเห็ดกับข้ามาแจกจักเข้าวกับโโหซื้อร้อยกับวจักจักพี่เดอยทุกคนอันนี้นะ กับโบเคยกินจากเธอเมียนข้าวกับข้าวแล้วกัอันน้ำนมโรสิเกตก่อนเป็นข้ปุ้นข้ปุ้นแต่ว่าโบามีน้ำนะจากที่เหลือโบเมียนข้ปุ้นเส <c oughs> ้นนั่นก็ร้อยกับโบเคยกินจากเธอนี <c oughs> ่โบเคยกินเลยทุกคน <c oughs> แต่โบกินตอนนี้แล้วเพราะว่าข้ากินข้าวแล้วเฮายัางไม่ทันยา ไม่บรัลูกหน้าผู้ใดเอาาเบแคนซืหอาเบอรืาโตมากินเยอหมกเฮ้ลงเรโคนอีกลงเบอร์โคนชื่อสบายนี่ลงเบอนชื่อนี้น้องไง ซื้อเบไม่ก็ทุกคนบอกแล้วเบมัตะลิงปิ่งมีบอเบอาไหร่อันนี้โป้ต้นใหญ่เอลิโนต้นเท่าไหร่่ะ ต้นเส้นหนึ่งเอาต้นหนึ่งเอาต้นหนึ่งเนอะส้มคืเอาเอาต้นหนึ่งไมยุราหหันเพงมีแต่ต้นใหา่ๆแต่ว่ากระแพ่งนะทุกคนเดี๋ยวนี้น้ำมังโยู่บ้านเราฝนน่าจะตก กดังพี่เยเอาไปช้ำซ้ำมาซ้ำมาเลยก่อนนี่ไม่ได้เคยปะใช่คเคยอยู่วก่อนนี่กาวนี้ยแงเนอางีนยเมกก็ต้องจอันนี้กับบริกินะครับมันพี่ใหญ่จะดีมาแจกกันนี้เนี่ยเามาเ้อเขาน้องๆมีข้าปุ้นแล้วก็มีเจวมันบ่มีเจวมานเมาแจยก่เห็ดมีหุ่หมอ่ะผงมันคือมีแจกโร แกกอยู่ห้องหมอแท้ป้อยก็จูดขี้เหยอพุกุมโกอยู่นี่อันนี้จะแม่นต้นชมพู่คือต้นมาว่านี่เนาะคือต้นมาว่าบ้านเฮานี่ชมพู่บ่ได้แม่นตัวเสยบยอดใดเบมันนี้นะเจ้าว่าเสบยอดว่บ่ได้เซบได้นี่อันนี้คือกันอันนี้อัน มะเชลอันนี้นะบีมะาเซลอันนี้ตะลิงปิงเพื่เป็นหนนี้เท่เพงแหงทุกคนอันนี้นะส่งลอยบาทต้นนี้นะเศษหนึ่งเศษกีบต้นนี้เป็ดซีต้นมาตะลิงปิง้งอันนี้นะลอยบาทแพงก็ยุ่ยอย่างนี้ต้นไมอยู่สวรรค์ นำทางนี่ฮะมาตะสวัสดิ์มหาบ้านนะฝนตกแห้งแหง้งเลยเออฟ้าดังฟ้าแตะอยู่ดิปิดโทศทัพั์มาหอดบ้านหอดในเมืองนี่ผัดบ่มีฝนตกอยู่ในเมืองกับบ่แห้งไปเลยมาหอดบ้านลองเดินมาหอดบาหาหาห้านท่าแห้งบม่มีมาบ้านท่าบ่มีฝนจักเม็ดตกเต่นบนตกกำลังนึ่งเข้าโจเขาเย็นสมุยสบายดีตุวล่าสบายดีป้าลุงคุบริขอเติตงบ่ ไม่ไิดห่าติงบ่เปติงไปลลามือนะนี่เติงได้อันนี้มะพร้าได้มาต้นแล้นี้ขีมดูว้าวเอาไม่สิ้นสินไก่ผมเซบอยู่ผักสลัดเบอร์หนึ่งเบอร์ เผ็ดเผ็ดปลาซันอยู่ตลางปลาซันไม่ยงมาเยมไม่เยมไม่เท่าแน่นอยแซ่บบอชอบเซบแล้วยไม่เคยกินจ้กเธอจกจกเกิด์ไม่เคยกินเลยจจกเลยบุญจ้างหอดซื้อบุหงหอดซื้อมันเนาะแต่ก็แซ่บมาหอดบ้านแล้วกัดมาสูนแล้วทุกคนกระจอบสูนไม่ได้เห็นสูดในสามมือนี้ละ มาโทกับกำลังเท้าคือนะมาโบกเป็นยังบระเฮ็ดค้างคือเมน้อยเฮ็ดค้างคือและมาโทษนะค้างคือไปดินเน่งอีในซัดลุมนี่มันเงามันสูงพุ่ว้าวประคมเขาง,งามเลยนาเหนะกะเต็มอคุ้มอยู่จะพาทุกคนมาเปิง้งเนะครับเหนะแดงว้าวเต็มอ่างแล้วพอ่อเร็วงามเร็ว นี่ดอกโจ๊กกำลังกำลังฟื้นตัวดีหนี่เฮานะฮะมันเลยเ็ฟูฟูฟูขึ้นมานี่เบี้ยใหญ่เลยทุกคนนี่นี่ปงหาแล้วว้ากดได้เลยอยู่บ้านเฮากับทุกคนนี่เต็มโบ้แล้วเขียวอมข้ามงามะลี มะพร้าวมะเพลเข้ากันท่านด้ปุต้นไม้อันนี้ต้นสีดาต้นสีดานไอ้วงวงสวนกระเษตโกนยวนแข่งสวรรค์ท่านนี้ละน้อยซื้อน้ำเล่าสาวต้นสามเสียนกีบประมาณห้าร้ยบาททุกคนห้าร้อยกว่าบาทนี่แหละงาแบบโบเมนเบ้ได้ทุกคนเป็นกิ้งงากิ้ง เอามาอะไรกัดเมสโอยกระสือเบ้าไว้เบ้าขาวเบ้ากรดับปนกันดินผสมขี้เก็บแบบต้นชีดาเ้าติดในก้นจังเอาฟุ้นเชือถงดับเนี่กับเมสน้อยว่าเมสน้อยเอ็นเอาน้ำปลาสัน้นปลาสั้นฮือนะเอาโคนะเพื่อนมือโกยห้ามคือปิดกันมันนี่โพอน้อยกำลังฟังละกหูให้ทู ฟังเลระด้านทั้งนั้นถ้าเคืนก็จะย่างด้านทางทางนี้หลายปีเรับก็จะบบฮูนรกคนอนาคตโบหัว่าอัน,อนเออแพงมันสิจะเลื่อนหรือโบท่านเนี้ยมันจะเลื่อนก็จะยืดทางกว้างใหาก็ได้ยับหูเข้ามาบีไมหมฮาก็จะบดิปุคือทางยับเขามาปุยไม่เท้ามาหัวอะไรกัดนอนอยู่ตัวนี่เอาเมยหนังรถทุกคนเอ้ย เมย์เลห้าวทยปทวดทาัยังเมยอมันไก่ดิเมือแล่นกันนนนี่ไปเท่าวันโน่นยุตุพฮนนี้ฝ่าขึ้นขันใดผัดเมยขันไดขึ้น,นยะลงเนี้ยเป็นโอเคงีง้งน่นนี่เนี้ยเดี๋ยวไปห้องน้ำกันไปยันนี่ทุกคนมันคือเขาเพื่อถือเสียงเก๊หม่โลตาหม่เด่ถือเสียงไรทุกคนเริ่มกังเวทกาได้ใช้เวตากรนเสง ตัวนี้ก็เศร้าแล้วเนาะทุกคนเฮากะ่อยห้ามไปคือหมูเป็ดไกล้เฮ็ดเวเฮาแต่ละเศร้าฮะละโผล่ลอยฮืนนยู่พวกพวกไม้พูมันไปตัดงานจะตัดลงมือทุกคนแย่ยามันทับหลังเื่นนี่ลงมาเนะีเพราะว่าไม้อันนี้ในะกินมากบ่ได้เฮาก็เลยชีตัดอ้อไม้ผิดเถอะไม้เข้มอ้อนแต่เป็นยาอยู่ได้ เป็นยาดีไอาทาคิตินเป็นไอแล้วก็เอาแก่นมันมาต้มกิน,น,น,นแน้อเไกันเจีย๊ยบโขดปากปาๆอยู่ทุกคนต่างสิกัอแบบคือยุคใครสีกับเพาบงบงติ บ่านลายแล้วทุกคน่มแต่ห้าวเพราะท่านได้เพิ่มเป็ดเพราะว่าท่านยังละขยายอีกโบ้ห้ายังจะคุบกัวอีกคุลุปอีกหน่อยเห็ดโตโตเป็นดิวเป็นดิวนี่นะโตข้างเหมืนเป็ดกลิ่นมันน้ำเต้านี่มันน้ำเต้ามาทู่ได้งาบได้ลาบเนื้ ดับนองสาฮะก็บกงบก่ทุกคนมาบริเวณมนเหงไส้เฮงื่อตาหูจุกมือ ปักอาน,น้ำย่มไปหดโต้ข้าวเดมุงไว้ทุกคนค่ะบุ่งมนะเด็ดยามันหแหว Rồi coi chừng mửa đáp ác 1 มีประคมปราคมเผาประคมเยือผักโบเหาบริจูดเก็บแล้วบุดีบ่ได้หาฝุ่นมาซื้ออีกูผักโบนะ่ะได้จูดเก็บสก้อนมันจังดี บจะขึ้นคางแลวจงมัดขึ้นเอาหต้อเอาเพื่อมัดขึ้นเนาะเพื่อมัขึ้นดีนะมันขึ้นเบาดึงขึ้นแล้วคุณควงมาเลยเด้อเด้อเอาไปเ้อเออว่ากันแล้เนี่ยไปยงเร็วเ้าไปเดมึงไปเถเออ ดึงลไดงมาคน่ะยามันอันตกะคือลังเฮินนะทุกคนเพราะดังเห้นันเป็นดินดินโคลไม่เต็มกางานนะงานดึงดึงลู่มา้ลุมตบลุ่มนี่นะบักแค่นามนิดน้อยนี่น่ะแค่เตตีนั้นม่หำนะงามนั่นตัดดไปถออเออตัวบักโดนนั้นฟาลินลักบั่ม

ลงแล้วยังสงงาูเป็นมะได้ไหมเป็นโดบาคอยเอ่องมงเดือบีนบนคุณพรท่านไปย โอ้ไปเลยไปเลยไปเลยนวยสามงาดึงลงเลยถ้าบ,บดึงเกตมุนลังขื้นนักกัดงานาไปทับตานางังบีเอฟเชฟตานางังทับกบดอกไม้นี่กบดอกไม้หักโอ้มันแทพบ,บดิงขึ้นนี่นะบดิงเจอเบสกบพี่น,นโโ้องเอ้ยที่เฮาบไ,ไ,ได้ไปน้ำคืนนี่ได้กบสาวห้าตัวบดิงว้า มันมันเพระได้เนีกินเพิ่ไมไปเท่าไปเท่าคลาวบําเนี่กินเนียเน่ยเนบเข่งมาได้กินแนบโนม้ยพเดินหมบอกเพิ่้กินเนียน่ย,เ,ย,นะเ,ยเข่งเพราะว่ามันกระทบตัวสายตาดิยังผ่าตาตายังใหม่อยู่ยังพอดีคืนเดียวก็ได้แค่นี้อู้อย่าย,ย่ายดิโนริงโกะอืมกบธรรมศาสตร์บ้านเฮามันมัน บางเถือกกระโบมานเด็ดทุกคนไปซือบบ้อกับบางเถือกกระมานอิงตามห้ามันห้าโบมานพอตะกินข้า,าวเสร็แล้วฝนตกแล้วดีแล้วทุกคนมันร้อยแห้งยิ่้ฝนตกอยู่น้ำหดพักกสิแห้งละตกกับบอดี้แห้งก็เลือดตกลิ่นน้อยนโย่ฝอยฝอยเวลานี้ละตัดผากมาโตอนนี้กามื่นจะโนดทุกคนเราจะไปก,าก้านกบไปก้านเบ็ดกบนะ ไปการเ็ดกบกับสาวตุลาบอลดิงมื่อคืนนี้นะบอดิงซื่อนะ่ะมานมือจังหมาน,นหรือโบตัดก้นพยายามน้ำกันสาวตุลาซื่อตัวนั้นค้ำนี่ละดยายามโบมันดางนี่โบมันไปดูดาวตัไว้ขีน่าปสาวตุลาได้เกือบวันนั้นแหทุกคนพูถึงว่าเกือบโบก กระบอกแล้วบ <c ười> ันห้าบูบานไปแม่ไปนำหเบ็ดังนี้กระบอกที่ป่ากระบอกเห็นว่าอะไรนำกจะแห้งได้ไหมกะรมธรรมดุดด้วยนี้มัากะสิไปปุ๊เบดดอกไม้ทุกคนเบดดอกเดี๋ยวเดาวเฮิ่งนี่น้อยคูดินท้าย ไม่นีนะแล้วหน่อยเธอก็จะเอามาถ่ายให้เกี๋ไว้ถ่ายคลิปก็ถ่ายเดียวนะเมย์หน่อยกำลังขุดขุดดินถ่ายไปโอเคแล้วก็ถ่ายทั้งคุณถ่ายกับฮ่าได้แปล่งนี่ทุกคนแปล่งขุดขุดขุดเพื่อมันบวบเป็นข้องอาชิโจขุดขุดเปล่งแล้วก็จังปุ้ มืดนี่กับไได้คูดวขุมปูมะพร้าวเขานะมือนี่ฮหดโก่กนถ้าจะดขุก้นเอเป็นขุมเอาถ้าานน้อัตโมัติถออแล้วก็น้ำโหดิชุบชื้นตลอดอ้ามน้ําเอขุมทุกคนเอ๊ดขุมเาล่าจะม่ฟื้นน้ำเวลาห้าวหับมาโหดโจกใส่โจกขื้นให้ยิง biết Nó là Đi không Rươi ở ngay con ơi mà mập này Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ เอาน้ำหูดพักหิดกุบถือเบสชาตุลาเร็วๆนะทุกคนมาเร็วมาเร็วมามาพี่น้องคองเอาไปเอามา,มา,มา,มานาีลูกกระท้องฉัน คือกุ๊บังนตัวเลนอยู่ทุกคนโอ้ตุกยู่ดูนะมาแล้วมาแล้วโอริงเสื้อคืนนี่ก็ได้เลยท่นี่ด้หกตู่อยู่หนุ่มคนนีเนี่ยโอ้ยคกตู่เยอมึงเน่ยุมึเี่ยนยอะโอย่า่ยาดิโอ น้ำน้ำน้ำอล้อโอ้ตัวยี่ตบมันไปชงตัวแล้วจะหารอบอื้อง้ก็ไปชงตัวโคตรก่อนแบบนี้โคตรเบอกไม้เขาก่อนกูเล้ยะ เท่าโหดนี่เลยละกัเมื่ออาบน้ำนอนทุกคนเอยดึกละสำหรับคลิปนี้ละน้อยก็โขอจบไว้ซ้ำนี้ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามไหมครับส่งเป็นกำลังใจละน้อยเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย